เจ้าทั้ง9รูปนะครับและสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับโอกาสนี้ทางครอบครัวของบ่าวสาวได้อาราธนาพระคุณเจ้าเพื่อเจริญพระพุทธมนต์แก่คู่บ่าวสาวต่อไปครับขอเชิญคู่บ่าวสาวของเราได้จุดธูปเทียนเพื่อบูชาพระรัตนตรัยเพื่อเป็นความมงคลสูงสุดแก่ชีวิตของทั้งสองท่านขอเรียนเชิญ เพื่อบูชาพระรัตนตรัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในลำดับต่อไปคู่บ่าวสาวของเราจะได้สมาทานศีลขอเรียนเชิญคู่บ่าวสาวและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านได้ประนมมือขึ้นนะครับ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพระคุณเจ้าทั้ง9รูปจะได้อัญเชิญบทพระปริตรเพื่อเป็นการอำนวยอวยชัยให้แก่คู่บ่าวสาวของเราได้เจริญรุ่งเรืองต่อไปในชีวิตคู่นะครับ วิปติปฏิภาหายะสัพพะสัมปติสิทธิยา สัพพะทุกขวินาสายะสัพพะโรคะวินาสายะปริตังภูทะมังคะลัง
วนากา โล อายัมพาทา
ปิตาโคลสเสนมาลาอานาทิธรรมวิธินาจิตวามุนินโตตันเต เรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินัง สุชยมังคะเลอปราชิต